สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดู ตัว NP 300นะครับ สำหรับคันนี้ จะมีปัญหาในเรื่องของไฟเครื่องโชว์ครับ ไฟเครื่องโชว์ในรหัส P102B นะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวกับ บูชเทอร์โบนะครับ ผมได้ทำการแก้ไขนะครับ โดยการเปลี่ยนตัวคุมคีบเทอร์โบแปรผันนะครับ จากที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นกระป๋องลมธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามัน จะเป็นหน้าตายังไงนะครับ นี่นะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมได้ทำการพ่นสีนะครับ ให้มาดูกลมกลืนนะครับ เห็นไหมครับ เป็นกระป๋องลมคุมแทนนะครับ แล้วส่วนมอเตอร์ผมจะยังไม่ถอดนะครับ ผมจะ เอาคาไว้ที่เดิมนะครับ เพื่อให้มันดูยังคงเดิมอยู่นะครับ ผมจะใช้บูชอยู่ประมาณสัก20 ปอนด์นะครับ เพื่อความคงทนของเทอร์โบนะครับ ไม่เค้นเทอร์โบมากเกินไปนะครับ ซึ่งผมทำการวิ่งดูถือว่าโอเคแล้วครับ ถือว่าคุม boost นิ่งๆครับ คุม boost นิ่งๆนะครับ ผ่านเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ NP 300นะครับ ซึ่งผมมองว่า NP 300เนี่ยจะมีปัญหาแบบนี้แทบทุกคันนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับการแก้ไขนะครับ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ ลูกค้าที่จะแก้ ไฟเครื่องโชว์ P102B นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกที่จะแก้แบบถาวรเลยนะครับ ถามว่าถ้าเกิด จะแก้แบบ ไม่ต้องแปลงนะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนสเต็ปมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันทำงานติดขัดนะครับ เห็นไหมครับ ปัญหาเกิดจากตัวนี้นะครับ ซึ่งราคามันค่อนข้างแพงนิดนึงครับ แล้วก็ มันเสียง่ายครับตัวนี้ ลูกค้าเขาเลือกที่จะ แก้ไขถาวรไปเลยนะครับ คือแปลงเป็นกระป๋องลมธรรมดานะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ อู่อยู่นี่ครับ นี่นะฮะ เข้ามาใช้บริการกันได้ครับ